สิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์อีกชนิด ที่มีทั้งความรวดเร็ว แข็งแกร่ง และระมัดระวังตัวอย่างมาก ด้วยจำนวนสัตว์นักล่าที่หลากหลายสำหรับสัตว์กีบเท้าเหล่านี้แล้ว จึงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ถึงแม้จะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เป็นมิตร แต่พวกมันก็ยังมีวิธีเอาตัวรอดไปได้ เพราะการตอบสนองและอาวุธหนักที่พัฒนาขึ้น กลายเป็นสิ่งที่ช่วยชีวิตพวกมันในทุกสถานการณ์สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่มีประโยชน์อีกครั้ง วันนี้เราจะทำความรู้จักกับสิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์อีกชนิด ที่มีทั้งความรวดเร็วและแข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อ พบกับชีวิตของวิลเดอร์บีสกันค่ะ วิลเดอร์บีสเป็นประชากรทั่วไปของที่ราบทางตอนใต้ของแอฟริกา ในตัวเต็มวัยจะมีความยาวลำตัวประมาณ 2 เมตร และตัวผู้จะมีน้ำหนักมากกว่า 200 กิโลกรัม สัตว์กีบเท้ามีการย้ายถิ่นฐานเป็นประจำทุกปี และวิลเดอร์บีสก็ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการอพยพย้ายถิ่น พร้อมกับสัตว์กินพืชชนิดอื่นๆ เพื่อค้นหาทุ่งหญ้าสดใหม่ ในระหว่างการเดินทางก็มีนักล่าจำนวนมากเฝ้าดูพวกมัน วิลเดอร์บีสที่โตเต็มวัยมีความเร็วถึง 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สัตว์กีบเท้าเหล่านี้ยังแข็งแรงมาก แม้แต่ฝูงสิงโตก็ไม่สามารถตามสัตว์ที่มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ได้ทัน ลูกที่ไม่มีที่พึ่งจะเป็นที่สนใจเป็นพิเศษ แต่ในด้านความคล่องตัว พวกมันก็ไม่ได้ไปกว่าผู้ใหญ่ สิงโตจึงต้องเปลี่ยนแผนของมัน และสมาชิกตัวอื่นๆในกลุ่มก็ยอมแพ้อย่างรวดเร็วเช่นกัน เสือชีต้านั้นอันตรายกว่ามาก ซึ่งเป็นนักล่าที่ว่องไวในสวรรค์หน้าแห่งนี้ เป็นเรื่องยากที่วิลเดอร์บีสจะหลบหนีจากมัน แต่ขนาดที่น่าประทับใจและกีบหนัก สามารถทำให้นักล่าบาดเจ็บได้ การล่าเหยื่อดังกล่าวถือเป็นความเสี่ยงครั้งใหญ่ และความสำเร็จต้องอาศัยการทำงานเป็นทีมเท่านั้น นักล่ากลุ่มใหญ่จะไม่ผ่อนคลาย เพราะกำลังสำรองของสัตว์กีบเท้ายังมีมากพอ แต่ถึงแม้จะมีจำนวนที่เหนือกว่า แมวตัวใหญ่ก็ยังประสบปัญหาในการดำเนินการตามแผน สุนัขป่าไม่เร็วนักแต่ก็มีความยืดหยุ่นมาก ขณะไล่ตามพวกมันจะเข้ามาแทนที่กัน เพื่อรักษาระยะห่างระหว่างเป้าหมาย แต่วิลเดอร์บีสตัวนี้ก็มีไหวพริบมากพอ สุดท้ายก็กลับเข้าไปในฝูงของมันได้สำเร็จ จึงบังคับให้สุนัขป่าต้องมองหาเหยื่อที่ง่ายกว่า แม้ผู้ล่ามีขนาดที่เล็กกว่าหลายเท่า แต่พวกมันมีกรามที่แข็งแรงและการทำงานเป็นทีม ดังนั้นการแบ่งความรับผิดชอบ จึงทำให้สามารถหยุดยั้งเป้าหมายที่ร้ายแรงเช่นนี้ได้ ไฮยีน่ายังเป็นอันตรายถึงชีวิตเช่นกัน แม้จะวิ่งด้วยความเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ก็ไม่สามารถตามวิลเดอร์บีสต์ตัวเต็มวัยได้ ลูกสัตว์เกิดใหม่ยังไม่รู้เกี่ยวกับนักล่าที่อาศัยอยู่ในละแวกนั้น การพบปะกับไฮยีน่าจึงกลายเป็นเกมที่ไร้ความกังวล แต่จนกระทั่งแม่จะกลับมา มันจะต้องจริงจังมากขึ้น โชคดีที่สัญชาตญาณทำงานตั้งแต่แรกเกิด และแม้แต่เมื่ออายุ1 สัปดาห์ มันก็สามารถทิ้งผู้ล่าไว้ข้างหลังได้อย่างง่ายดาย ความพยายามที่จะดับกระหายทุกครั้ง จะเป็นการทดสอบความเร็วและปฏิกิริยาอย่างแท้จริง แหล่งน้ำเกือบทุกแห่งในแอฟริกา สามารถซ่อนนักล่าที่อันตรายที่สุดได้ นี่คือจระเข้แม่น้ำไนล์ เจ้าแห่งการซุ่มโจมตีที่แท้จริง ซึ่งสามารถอยู่นิ่งๆได้นานหลายชั่วโมงเพื่อรอเหยื่อของมัน แม้ฝูงสัตว์จะรับรู้ถึงอันตรายแต่ก็ไม่มีทางเลือก พวกมันจึงลงไปที่อ่างเก็บน้ำพร้อมกันทั้งฝูง เพื่อเพิ่มโอกาสรอดชีวิต จระเข้ใช้เวลาเพียงเสี้ยววินาที เพื่อดักจับเป้าหมายด้วยกรามขนาดใหญ่ แต่คราวนี้ก็เพียงพอที่จะหลีกเลี่ยงชะตากรรมอันน่าเศร้าได้ ปฏิกิริยาที่รวดเร็วและการตอบสนองที่พัฒนาแล้ว ช่วยชีวิตวิลเดอร์บีสต์ครั้งแล้วครั้งเล่า สำหรับผู้ที่ขาดความระมัดระวัง จะต้องชดใช้สำหรับความผิดพลาด แม้จะตกอยู่ในกรามที่แข็งแรงแต่สัตว์ก็ยังมีโอกาสรอด เพราะกะโหลกที่แข็งและความพยายามจนถึงที่สุด ฮิปโปโปเตมัสไม่ยอมให้สายพันธุ์อื่นเข้าใกล้อาณาเขตของมัน และแม้แต่จระเข้ก็ไม่กล้าที่จะบุกรุก ปาฏิหาริย์จึงเกิดขึ้นกับวิลเดอร์บีสต์ตัวนี้ ทำให้มันสามารถเอาตัวรอดออกมาได้ การข้ามแม่น้ำอันกว้างใหญ่นั้นอันตรายกว่ามาก ซึ่งสัตว์ต่างๆไม่มีทางหลีกเลี่ยงระหว่างการย้ายถิ่น จระเข้สามารถได้ยินเสียงกีบนับแสนที่ห่างออกไปหลายกิโลเมตร ดังนั้นผู้ล่าที่หิวโหยหลายร้อยตัว จึงมารวมตัวกันที่ทางแยกประจำปีเพื่อรองานเลี้ยง วิลเดอร์บีสต์ลังเลอยู่นานที่จะก้าวออกไป แต่ทันทีที่ผู้กล้าหาญที่สุดกระโดด ปฏิกิริยาลูกโซ่จะเกิดขึ้นในทันที สัตว์ต่างๆวางแผนที่จะข้ามเขตอันตรายให้เร็วที่สุด เพราะทุกย่างก้าวในแม่น้ำอาจเป็นครั้งสุดท้ายของพวกมัน จำนวนนักล่าตัวใหญ่นั้นมีมาก จนสัตว์กีบเท้ากระโดดขึ้นไปบนหัวจระเข้อย่างจริงจัง ด้วยทักษะและโชคที่เข้าข้าง สัตว์ส่วนใหญ่จึงสามารถไปถึงฝั่งได้อย่างปลอดภัย แต่สำหรับหลายๆตัว การข้ามเส้นทางที่ยากลำบากก็กลายเป็นจุดสิ้นสุดของการเดินทาง ผู้ล่ารายอื่นอาจใช้ประโยชน์จากความวุ่นวายนี้เช่นกัน เช่นเสือดาวตัวนี้ มันจะใช้ประโยชน์จากความตื่นตระหนก และใช้การโจมตีเพื่อสกัดกั้นเหยื่อของมัน แม้วิลเดอร์บีสจะมีศัตรูจำนวนมาก แต่พวกมันก็เป็นหนึ่งในชาวสวรรค์หน้าที่มีจำนวนมากที่สุด วิลเดอร์บีสมีประสาทสัมผัสที่พัฒนาอย่างยอดเยี่ยม ซึ่งช่วยให้หลีกเลี่ยงการโจมตีของเพื่อนบ้านที่อันตรายที่สุดได้ สำหรับฝูงใหญ่ที่ประกอบด้วยสัตว์หลายพันตัว ยังช่วยเพิ่มโอกาสในการเอาชีวิตรอดอีกด้วย วิลเดอร์บีสจำนวนมากซ่อนลูกอ่อนไว้ข้างหลัง และสัตว์กีบเท้าก็นอนผลัดกัน ปล่อยทหารยามไว้ในกรณีที่ถูกนักล่ากลางคืนโจมตี ภาวะเจริญพันธุ์สูง เป็นองค์ประกอบของความสำเร็จของประชากร ตั้งแต่แรกเกิดพวกมันก็สามารถเดินทางร่วมกับผู้ใหญ่ได้ ข้อได้เปรียบของความเร็ว คือผู้ใหญ่จงใจปล่อยให้เด็กๆอยู่ด้านหน้า เพื่อปิดกั้นผู้ล่าด้วยร่างกายของพวกมัน วิลเดอร์บีสมีอายุขัยโดยเฉลี่ยประมาณ 20 ปี และบางตัวสามารถมีชีวิตอยู่ได้นานถึง 40 ปี และท้ายที่สุด คุณลักษณะที่สำคัญคือการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมอย่างรวดเร็ว โดยการย้ายถิ่นฐานเป็นประจำทุกปี สัตว์จะช่วยให้ทุ่งหญ้าฟื้นตัวเพื่อจะได้กลับมาอีกครั้งในภายหลัง การล่าสัตว์อย่างผิดกฎหมาย การทำลายแหล่งที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติ และการสร้างรั้วบนเส้นทางอพยพถือเป็นปัญหาร้ายแรง แต่ในปัจจุบันนี้ ประชากรวิลเดอร์บีสอยู่ที่ประมาณ 1.5 ล้านตัว ดังนั้นพวกมันจึงไม่ตกอยู่ภายใต้การคุกคาม ถ้าคุณชื่นชอบในเรื่องราวของเรา ฝากกดไลค์และสนับสนุนช่องของเราด้วยนะคะ สาระน่ารู้ยังรอคุณอีกมากมาย สวัสดีค่ะสิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์อีกชนิด ที่มีทั้งความแข็งแกร่ง ความรวดเร็ว และความสามัคคีอย่างมาก พวกมันสามารถท้าทายสัตว์ทุกชนิดได้อย่างไม่เกรงกลัว จุดแข็งของพวกมันคือการทำงานเป็นทีม แต่มีบางครั้งที่ต้องต่อสู้กับเผ่าพันธุ์เดียวกัน และผลลัพธ์ของการต่อสู้นั้นก็ไม่อาจคาดเดาได้ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่มีประโยชน์อีกครั้ง วันนี้เราจะทำความรู้จักกับสิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์อีกชนิด ที่มีความแข็งแกร่งและสามัคคีอย่างไม่น่าเชื่อ พบกับการเผชิญหน้าระหว่างฝูงหมาป่าสีเทากันค่ะ ฝูงหมาป่าไม่ได้เป็นเพียงกลุ่มสัตว์สายพันธุ์เดียวกัน ที่รวมตัวเพื่อเอาชีวิตรอดเท่านั้น แต่นี่คือชุมชนสังคมที่แน่นแฟ้น ซึ่งสมาชิกแต่ละตัวจะทำหน้าที่ของตนอย่างแข็งขัน ลำดับชั้นที่เข้มงวดทำให้หมาป่าสามารถล่าได้สำเร็จ เลี้ยงดูลูกหลานและเพิ่มความเป็นอยู่ที่ดีของฝูง แน่นอนว่าแม้แต่ในครอบครัวที่เป็นมิตรก็มีความขัดแย้งเกิดขึ้น แต่บ่อยครั้งที่การประลองเกิดขึ้นระหว่างวัยรุ่น ผู้นำจะเข้าไปหยุดอย่างรวดเร็ว เพราะมันรู้ดีว่าความขัดแย้งสามารถทำให้ฝูงอ่อนแอลงได้ แม้จะมีความขัดแย้ง แต่หมาป่าก็มักจะรวมตัวกันเมื่อเผชิญกับอันตราย และยืนหยัดเพื่อกันและกันเสมอ แต่ละฝูงมีอาณาเขตอันกว้างใหญ่ ซึ่งมีการลาดตระเวนและทำเครื่องหมายในสถานที่สำคัญอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สัตว์พเนจร หรือหน่วยสอดแนมจากฝูงใกล้เคียงรู้ว่าพื้นที่ถูกยึดครองแล้ว การก้าวข้ามเครื่องหมายอาจเป็นอันตรายร้ายแรงที่สุด เพราะผู้บุกรุกกลายเป็นเป้าหมายหลักของฝูง และการกระทำดังกล่าวอาจทำให้มันเสียชีวิต ปัจจัยหลักไม่ใช่ความกว้างของอาณาเขต แต่เป็นเหยื่อที่มีศักยภาพมากมาย ยิ่งฝูงแข็งแกร่งและประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่ อาหารก็จะอุดมสมบูรณ์มากขึ้นเท่านั้น อย่างไรก็ตาม ช่วงเวลาที่ได้รับอาหารอย่างดีและไร้กังวล ก็ไม่สามารถคงอยู่ตลอดไปได้ ซึ่งมีเหตุผลหลายประการสำหรับเรื่องนี้ เหตุผลประการแรกคือการอพยพของสัตว์ตามฤดูกาล ความพร้อมของอาหารสำหรับสัตว์กีบเท้ามีการเปลี่ยนแปลงหลายครั้ง และเมื่อใดอาหารที่คุ้นเคยถูกซ่อนลึกลงไปในหิมะ สัตว์ต่างๆจะออกจากเนินเขาเพื่อค้นหาที่อยู่ใหม่ ในสถานการณ์เช่นนี้ หมาป่ายังถูกบังคับให้ออกจากถิ่นที่อยู่ตามปกติอีกด้วย การอยู่ร่วมกับเกษตรกร หรือความสนใจที่เพิ่มขึ้นจากนักล่าสัตว์ก็อาจถึงแก่ชีวิต แม้แต่กับฝูงหมาป่าที่แข็งแกร่ง ในกรณีนี้ผู้ล่าก็พร้อมที่จะออกไป รวมทั้งจากดินแดนที่อุดมด้วยอาหารด้วย นอกจากนี้ การเพิ่มขนาดของฝูงอาจบังคับให้พวกมันจำเป็นต้องย้ายถิ่นฐาน เมื่อสมาชิกเพิ่มขึ้น ความอยากอาหารก็เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และเมื่อเด็กๆกลายเป็นนักล่าที่เต็มกำลัง เหยื่อที่มีศักยภาพก็อาจไม่เพียงพอที่จะเลี้ยงสมาชิกทุกตัวในฝูง เมื่อกำลังของฝูงเพิ่มขึ้น ก็ช่วยให้พวกมันล่าเหยื่อที่อันตรายกว่า และยังให้โอกาสครอบครองพื้นที่ที่น่าดึงดูดที่สุดอีกด้วย อย่างไรก็ตาม พวกมันจะต้องท้าทายเจ้าของดินแดนในปัจจุบัน ซึ่งไม่น่าจะพอใจกับการมาถึงของเพื่อนบ้าน แน่นอนว่าความขัดแย้งไม่ได้กลายเป็นการต่อสู้ในทันที เจ้าของเดิมจะสำรวจขอบเขตของพื้นที่อย่างระมัดระวัง โดยการตรวจสอบเครื่องหมาย พวกมันจะได้รับข้อมูลเกี่ยวกับศัตรูในทันที จากนั้นเสียงแจ้งเตือนก็ดังขึ้น เสียงหอนโดยรวมที่ยืดเยื้อยาวนาน ช่วยให้พวกมันสามารถประเมินจำนวนและอายุของศัตรู บางครั้งก็เพียงพอแล้วที่จะแก้ไขความขัดแย้งโดยสันติ หากกำลังของศัตรูมีมากกว่าอย่างเห็นได้ชัด ก็ไม่มีประเด็นที่จะนองเลือด ฝ่ายที่อ่อนแอกว่าก็รีบออกจากดินแดนนี้ไป และทิ้งไว้เป็นของผู้รุกราน แต่ถ้ากองกำลังมีความเท่าเทียมกัน การโต้เถียงอาจกลายเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือด ซึ่งความสำเร็จในการตามล่านั้น ขึ้นอยู่กับการทำงานเป็นทีมโดยสิ้นเชิง หากเป็นการปะทะกันโดยตรง ย่อมไม่มีคำถามเกี่ยวกับความปราณี และเมื่อทำการโจมตี หมาป่าจะพยายามสร้างความเสียหายสูงสุดให้กับศัตรู กรงเล็บทื่อของหมาป่า ต่างจากแมวตรงที่ไม่มีประโยชน์ในการต่อสู้ แต่ได้รับการชดเชยด้วยฟันที่แหลมคมและแข็งแกร่งกว่าปกติ การโจมตีด้วยความเร็วเต็มที่ทำให้หมาป่ากัดลึกถึง 5 เซนติเมตร เพื่อพยายามปิดกั้นการเข้าถึงออกซิเจนและรัดคอศัตรู เมื่อกำลังเสริมมาถึง ความได้เปรียบก็เพิ่มขึ้น ทันใดนั้นมันก็รีบกัดเข้าด้านหลังอย่างรวดเร็ว กรามของนักล่านั้นแข็งแกร่งมาก จนสามารถสร้างความเสียหายให้กับไขสันหลังได้ คู่ต่อสู้ก็เข้าใจทันเวลา ว่าการหลบหนีคือหนทางเดียวที่จะมีชีวิตอยู่ ความเหนือกว่าด้านจำนวนมีบทบาทชี้ขาดมากที่สุด แม้ว่าจะขาดประสบการณ์ แต่ภายใต้การนำของผู้นำที่มีความสามารถ ฝูงนักล่าขนาดใหญ่ก็สามารถรุกรานเจ้าของเดิมได้ ชะตากรรมของผู้ที่หนีไม่ทันก็เป็นเรื่องน่าเศร้า เพราะการบาดเจ็บหลายครั้งทำให้มันไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ และมีแนวโน้มว่าคืนนี้จะกลายเป็นคืนสุดท้ายของมัน ผู้นำของศัตรูจะกลายเป็นเป้าหมายหลัก เพราะด้วยการกีดกันผู้นำออกจากฝูง สามารถทำให้ศัตรูอ่อนแอลง และชนะการต่อสู้อย่างรวดเร็ว โดยหลีกเลี่ยงความสูญเสียครั้งใหญ่ทั้งสองฝ่าย ผู้ชนะจะได้รับอาหารที่อุดมสมบูรณ์ และหุบเขาก็ตกอยู่ใต้การควบคุม แต่ก็ไม่ควรไว้วางใจ เพราะไม่ช้าก็เร็ว ผู้ที่อาศัยอยู่ในละแวกนั้นก็อาจจับตาดูทรัพย์สินที่ต้องการได้เช่นกัน ผู้แพ้ในการต่อสู้ถูกบังคับให้มองหาบ้านใหม่ หลังจากการต่อสู้ทำให้สูญเสียความแข็งแกร่งที่เคยมี และตอนนี้สามารถอ้างสิทธิ์ได้เฉพาะดินแดนที่ว่างเปล่าเท่านั้น แต่ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ไม่ช้าก็เร็วความยิ่งใหญ่ที่เคยมีก็อาจถูกบดขยี้ เพราะปัจจัยต่างๆ เช่นความเจ็บป่วย ความขัดแย้งเรื่องอาหารและตำแหน่งในครอบครัว ตลอดจนความต้องการล่าอย่างต่อเนื่องเพื่อเลี้ยงลูกที่หิวโหย ในขณะที่ครอบครัวใกล้เคียงกลับสามารถเสริมตำแหน่งของตน และท้าทายกลุ่มที่เคยแข็งแกร่งที่สุดได้ การต่อสู้ระหว่างฝูงหมาป่านั้นหาได้ยาก ปกติแล้วจะเกิดขึ้นเนื่องจากการขาดแคลนทรัพยากรที่สำคัญเท่านั้น อย่างไรก็ตาม ความขัดแย้งในดินแดนเป็นองค์ประกอบสำคัญในชีวิตของหมาป่า การแข่งขันที่ดีช่วยให้สามารถกำหนดผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดและเหมาะสมที่สุดได้ กับพื้นที่อาศัยที่อุดมด้วยอาหาร จะช่วยถ่ายทอดยีนที่ดีที่สุดจากรุ่นสู่รุ่น ถ้าคุณชื่นชอบในเรื่องราวของเรา ฝากกดไลค์และสนับสนุนช่องของเราด้วยนะคะ สาระน่ารู้ยังรอคุณอีกมากมาย สวัสดีค่ะในป่าเบญจพรรณแห่งนี้ มีสัตว์ชนิดหนึ่งที่แม้จะดูมีขนาดใหญ่และไม่คล่องตัว แต่พวกมันก็สามารถเป็นภัยร้ายแรงได้อย่างไม่น่าเชื่อ เมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน ด้วยเขี้ยวที่แหลมคมพร้อมกับน้ำหนักตัวมหาศาล จะถูกนำมาใช้ในการโจมตีศัตรูด้วยความเร็วเต็มพิกัด แต่ถึงกระนั้น นักรบที่มีความแข็งแกร่งผู้นี้ก็ยังมีจุดอ่อนได้เช่นกันสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่มีประโยชน์อีกครั้ง วันนี้เราจะทำความรู้จักกับสิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์อีกชนิด ที่มีทั้งความกล้าหาญและทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ พบกับชีวิตของหมูป่ากันค่ะ หมูป่านับว่าเป็นสัตว์กีบคู่ที่แพร่หลายมากที่สุดในโลก พวกมันสามารถอยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบากได้อย่างดี ส่วนหนึ่งเป็นเพราะความสามารถในการกินทุกอย่าง บางครั้งความสำเร็จไม่ได้มาจากการปรับตัวสูงเพียงอย่างเดียว แต่ยังมาจากความสามารถในการปกป้องตนเองด้วย หมูป่าตัวผู้ที่มีขนาดเต็มวัยแล้ว แต่ยังไม่ได้ออกจากฝูง ก็เริ่มที่จะแยกแยะสิ่งต่างๆอย่างแข็งขัน โดยแสดงพฤติกรรมการต่อสู้เพื่อแย่งชิงอาหาร หรือพื้นที่ที่ดีที่สุดในบ่อโคลน แม้ว่าจะมีพื้นที่มากพอ แต่เพราะด้วยอารมณ์ร้อนและนิสัยที่หงุดหงิดง่ายเกินไป พวกมันจะทดสอบความแข็งแกร่งกันในเกมการต่อสู้เล็กๆ ซึ่งกลายเป็นการฝึกฝนที่ดีในการเตรียมตัวสำหรับการใช้ชีวิตในวัยผู้ใหญ่ ที่พวกมันต้องต่อสู้ไม่เพียงแค่เพื่อการสืบพันธุ์ แต่ยังต้องต่อสู้กับนักล่าที่มุ่งมั่นอีกด้วย และศัตรูตามธรรมชาติของหมูป่าก็คือหมาป่าอย่างไม่ต้องสงสัย เพราะแหล่งที่อยู่อาศัยของพวกมันทับซ้อนกันเกือบทั่วทั้งบริเวณ หมาป่ามีความเร็วเหนือกว่าหมูป่า แต่หมาป่าตัวเดียวไม่สามารถทำอันตรายสัตว์เต็มวัยได้มากนัก เนื่องจากหมูป่าเลือกที่จะตอบโต้แทนการหนี หมูป่าตัวผู้ที่มีประสบการณ์นั้นหนักกว่าหมาป่ามาก และสามารถใช้ตัวเองเป็นเครื่องโจมตีซึ่งทำให้เกิดความเสียหายร้ายแรงได้ ดังนั้น การโจมตีหมูป่าโดยไม่มีการสนับสนุนจากฝูงจึงไม่ใช่ความคิดที่ดี ตัวผู้มีเขี้ยวที่แข็งแกร่ง ซึ่งเขี้ยวนี้จะถูกลับคมอย่างต่อเนื่องเมื่อปากถูกปิดเข้าหากัน นั่นทำให้มันมีพลังทำลายที่น่ากลัว หมาป่าที่มาเป็นคู่จะมีโอกาสมากขึ้น ในขณะที่ตัวหนึ่งยึดเหยื่อไว้ อีกตัวจะพยายามทำให้เกิดบาดแผลร้ายแรง แต่ถึงแม้จะอยู่ในสถานะที่ได้เปรียบก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เนื่องจากหนังหมูป่ามีความแข็งแกร่งมากและสามารถป้องกันการกัดได้ หมูป่าอีกตัวอาจจะเป็นห่วงเพื่อนของมัน แต่ไม่ถึงขนาดที่จะเข้ามาแทรกแซงการต่อสู้ แต่ความแข็งแกร่งที่ไม่ธรรมดาของหมูป่าก็เริ่มทำงาน นักล่าที่เริ่มเหนื่อยหอบพยายามสุดกำลังที่จะยึดเหยื่อไว้ และแม้จะผ่านการต่อสู้อันแสนเหนื่อยล้า หมูป่าก็ยังสามารถลุกขึ้นยืนได้อีกครั้ง นักล่าที่หมดหวังจึงเปลี่ยนไปโจมตีหมูป่าตัวที่เล็กกว่า แต่หมูป่าตัวนั้นก็สามารถหนีไปหลบในพุ่มไม้ได้ ทำให้นักล่าต้องกลับไปหิวโหยอีกครั้ง ข้อได้เปรียบหลักของหมาป่าคือการทำงานเป็นทีม แต่หมูป่าก็สามารถตอบโต้ได้เป็นฝูงเช่นกัน ทำให้นักล่าต้องหนีไปเมื่อเผชิญกับจำนวนหมูป่าที่มาก หากเป็นกรณีของสุนัขล่าเนื้อ หมูป่าที่บังเอิญเข้ามาในเขตของพวกมันสามารถแสดงพลังเต็มที่ของมันได้ หมูป่าตัวผู้สามารถจัดการกับศัตรูทีละตัว และออกจากการต่อสู้นี้ในฐานะผู้ชนะในที่สุด หนึ่งในนักล่าไม่กี่ชนิดที่สามารถจัดการหมูป่าได้อย่างรวดเร็วคือเสือโคร่ง เนื่องจากขนาดที่ใหญ่โตของมันและการพรางตัวที่ยอดเยี่ยม นักล่าสามารถเฝ้าดูเหยื่อได้หลายชั่วโมง โดยเลือกช่วงเวลาที่เหยื่อจะสูญเสียความระมัดระวังและมีความเสี่ยงมากขึ้น จุดสำคัญที่สุดคือการทำให้หมูป่าประหลาดใจ ไม่ให้มันมีโอกาสป้องกันตัวหรือหนีไปได้ สำหรับเสือจะต้องลดระยะห่างให้ได้มากที่สุด ซึ่งที่หลบซ่อนตัวตามธรรมชาติก็ช่วยได้มาก เมื่อทุกอย่างถูกคำนวณอย่างละเอียดแล้ว นักล่าจะกระโจนเข้าโจมตีทันที โดยการกัดเข้าที่คอของเหยื่อและใช้กรงเล็บอันแหลมคมยึดเหยื่อให้แน่น เพื่อป้องกันไม่ให้เหยื่อหนีไปได้ และไม่ปล่อยกรามออกจนกว่าเหยื่อจะหยุดการต่อสู้ คมเขี้ยวขนาดใหญ่เป็นอาวุธที่ดี และพลังอันมหาศาลทำให้สามารถจบการล่าและลากเหยื่อไปยังที่ปลอดภัย เสือมีเวลาที่เพียงพอในการเลือกเหยื่อที่เหมาะสมที่สุด สัตว์ตัวโตเต็มวัยและสุขภาพดี อาจสร้างความยุ่งยากแม้กระทั่งนักล่าที่เก่งกาจเช่นนี้ ดังนั้น เหยื่อที่ถูกเลือกส่วนมากมักจะเป็นลูกสัตว์ที่ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์มากนัก สาเหตุเนื่องมาจากหนังของหมูป่าตัวโตนั้นหนาและแข็งแรงเกินไป และบางครั้งการปล่อยเหยื่อที่ไม่ยอมจำนนง่ายกว่าการต่อสู้จนสุดทาง นอกจากนี้ หมูป่าบางตัวมีน้ำหนักเกิน 200 กิโลกรัม ซึ่งเท่ากับน้ำหนักเฉลี่ยของเสือโคร่งตัวผู้ ดังนั้นผลลัพธ์ของการต่อสู้สำหรับเสือโคร่งจึงอาจคาดเดายาก ไม่ใช่ทุกครั้งที่การโจมตีของเสือจะประสบความสำเร็จ หมูป่าไม่เก่งในเรื่องการมองเห็น แต่การได้กลิ่นและการได้ยินนั้นยอดเยี่ยมมาก นักล่าจึงต้องก้าวอย่างระมัดระวังเป็นพิเศษ แต่ทิวทัศน์ฤดูหนาวทำให้การพรางตัวแย่ลง เสือโคร่งจะต้องกระโจนและเหยื่อเร็วกว่าปกติ แต่หมูป่าวิ่งได้อย่างยอดเยี่ยม แม้ความเร็วจะไม่เกิน 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ความอดทนของมันไม่เป็นสองรองใคร เสือโคร่งไม่สามารถไล่ตามได้เป็นระยะทางไกล เนื่องจากหนังที่หนาทำให้ร่างกายร้อนเกินไปแม้ในฤดูหนาวก็ตาม การไล่ล่าส่วนใหญ่จึงจบลงด้วยชัยชนะของหมูป่า ในหลายๆ แห่งที่หมูป่าอาศัย พื้นที่อาศัยของมันมักจะซ้อนทับกับหมีอยู่เสมอ แต่การโจมตีจากหมีนั้นเกิดขึ้นไม่บ่อยนัก เนื่องจากหมีไม่สามารถซ่อนตัวได้ดี เสียงแตกของกิ่งไม้และการหายใจที่เสียงดังทำให้หมูป่าหนีไปก่อนที่ศัตรูจะมาถึง แม้ว่าแมวป่าจะมีขนาดเล็กเกินกว่าที่จะท้าทายหมูป่าตัวโตได้ แต่ลูกหมูป่ากลับเป็นเป้าหมายที่น่าสนใจมากกว่า แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะแม่หมูป่าพร้อมที่จะปกป้องลูกน้อยของมันอย่างดุเดือด หมูป่าไม่ใช่เหยื่อที่ง่ายสำหรับนักล่า แม้ว่าขนาดที่ใหญ่และการแพร่กระจายไปทั่วพื้นที่ที่พวกมันอาศัย ทำให้หมูป่ากลายเป็นเป้าหมายที่น่าสนใจของนักล่ามากมาย แต่ทักษะการป้องกันตัวที่ยอดเยี่ยม และความแข็งแกร่งที่ไม่ธรรมดาของหมูป่า ทำให้พวกมันสามารถต่อสู้กับนักล่าที่ดุร้ายที่สุดได้ และนั่นทำให้สวัสดิภาพของหมูป่าไม่ถูกคุกคามอย่างจริงจัง ถ้าคุณชื่นชอบในเรื่องราวของเรา ฝากกดไลค์และสนับสนุนช่องของเราด้วยนะคะ สาระน่ารู้ยังรอคุณอีกมากมาย สวัสดีค่ะ